กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาเนาะมื้อนี้บ่าวแสนก็อยู่บ้านเขากาดเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็มีคนแนะนำมาเนาะว่าครอบครัวผู้นี้ทุกข์ยากที่สุดในหมู่บ้านเนาะเฮาก็สิเข้าไปถามเบิ่งเพิ่นกันเลยเนาะว่าเพิ่นทุกข์ยากหยังแหน่เนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิเข้าไปถามเรื่องราวของเพิ่นกันเลยเนาะสบายดี
สบายดี
สวัสดี
โอ้ย เป็นจั่งใดน้อนี่
ยากอืม
อันขออนุญาตถามชื่อและอันชื่อว่าจั่งใดน้ออัน
ชื่อออด
ชื่ออ๊อดบ่
โดย
อ๋อชื่ออ๊อดเนาะอายุจักปี
โอ้ชาวสามสิบปลายสามสิบห้า
อ่าสามสิบห้าปีบ่
โดย
อันเอื้อยเด้จ้ะ
สามสิบสองปี
สามสิบสองปี
อืม
อืมอันนี้ลูกเบิดเลยบ่นี่
มีลูก
อ๋อ
ลูกอายุสิบสาม
สิบสามปีบ่นี่
โดย
จักคนลูก
สามคน
สามคนบ่
โดย
อืมโดยโดยหม้องอยู่หม้องนอนเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
โดย
พากันนอนอยู่นี่เบิดเลยบ่เนี่ย
โดย
โดย
ป๊าโธ่นอนกันห้าคนเลยเนาะ
โดย
ป๊าโธ่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องอันเรือนชานเจ้าบ่ได้มีบ่
บ่
บ่มีบ่
บ่มี
เอ่อที่ดินที่ดอนเด้จ้ะ
มาอยู่แบบนี้แหละ
ดินดอนของ
เออ
ดินดอนก็ของแม่เฒ่าบ่มี
แม่เฒ่าเด้
ของจอยบ่มี
อืม โดยโดย
เออใช้เพิ่นอยู่ซื่อ
ไม่ใช่เพิ่นกินซื่อ
มาอาศัยเพิ่นอยู่ซื่อบ่
โดย
โดย
อ๋อคืออยู่นี่เป็นประจำเลยแม่นบ่
โดย
เรือนก็แม่นนำบ่ได้ก็เนาะ
โดยโดย
โดย
อ๋อ
เพื่อนก็แม่นเที่ยงก็แม่น
อ๋อโดยโดยซุมื้อนี้เฮ็ด
ตอบแล้ว
ประกอบทำมาอาชีพหยังซุมื้อนี้
อยู่ไปทีนี้รับจ้างคนต่อไม้ต่อตอกวันโมนี่แหละตัดไม้ตัดตอกไม้ติ้วขายวันโมพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนี่แหละ
อื มไร่นาตะกร้าก็บ่มีบ่ได้มีข้าวบ่มีข้าวกินบ่
บ่
มีก็เฮ็ดนำแม่เฒ่าอยู่แล้วเพิ่นเฮ็ดนี่เลยเพิ่นสิให้ลำได้เขาก็เลย
ให้นาเพิ่นช้ำสิให้นี่
อืม
ให้หน้าเพิ่นก็บ่พอหลาย
อืมซื้อกินบ่ข้าวแต่ละมื้อ
ซื้อกินคุมื้อ
ซื้อแต่ก็เอาเฮ็ดไปขอ
เอาเอาหยังก็ไปเอาหยังไปเอาหยังไปขอ
เฮ็ดนี่แหละไปแลกเขา
เอาเฮ็ดคือเฮ็ดไม่แล้วเออแลกเขา
อืม
เขาเอาให้ถุงบ่ได้มานี่แหละ
คือหาหากินไปวันวันบ่
หากินไปวันๆ
โดย
หาแนวมาหาหาแนวมาแลก
โดย
โดยโดย
แลกข้าวกินบ่
โดย
โดย
อาโดยโดยอันคือเอื้อยนี่ขาดเขินเรื่องหยังนำแหน่
หลายอย่าง ขาดเคินหลายอย่าง
อา
ข้าวก็บ่มีกินบ่อนอยู่บ่อนนอนนี่ก็บ่มีแล้วเอื้อยนี่
อื
ทุกข์ยาก
ม
ทุกข์ยากอีหลีหรอแหละลูกอยากได้อันนั้นนี่นี่ก็แม่อันเอื้อยนี่บ่มีปัญญาหาให้ลูกแล้วทุกข์ยาก
โดย
หมู่เพิ่นเบิ่งหมู่เพิ่นเฮ็ดลิ้นหยังก็ลูกก็บ่ได้เบิ่งแล้ว ทุกข์ยากนั่นแหละแม่เอื้อยบ่ได้ซื้อให้แล้วบ่ได้มีเงิน
อืม โดยโดย
เห็นหมู่ขี่นั่นอันนี้เฮาก็บ่มีแล้วเฮาเป็นคนทุกข์คนยากบอกลูกไปสิแล้วเฮาทุกข์ เบิ่งหมู่สิแล้ว
อืม
แนวบ่ได้หยัง
โดย
ทุกข์ยากอะไรแล้วเอื้อยนี่
คือบ่มีหยังเลยเนาะ
บ่มีหยังเลย
อ๋อ
หมู่เพิ่นเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์ก็เบิ่งซื่อแล้วหมู่ขี่รถถีบรถหยังก็เบิ่งสิแล้วโลกข่อยบ่มี น้องเอ้ย
โดยโดย
ยาก ข้าวน้ำก็บ่มีกินแบบนี้แหล้ว
คือต้องได้หาแนวมาแลกกินซุมื้อเนาะ
โดยโดย
โดยโดย
มันอยู่บ่นอนก็เห็นน้องเห็นนี่แหละแบบนี้แหละ
อืมก็คืออั่นพ่อแม่เจ้าเด้อจ้ะพ่อแม่เอื้อยเด้
แม่เอื้อยก็บ่มี
ญาติพี่น้องบ่ได้มีบ่
บ่ บ่มี
อ๋อ
อยู่ไปวันๆแบบนี้แหละ
อ๋อโดยโดยเนาะ หาหน้าตะกร้าก็บ่มี
โดย
โดย
อืม
หากินวันๆแบบนี้แหล้วเอื้อยเลย ตื่นมาเมื่อเช้าก็อุ้มลูกไปเขาดงเขาดอนไปแล้ว ออกมาเลยไปหาแนวกินให้ลูกแล้วไปหาพุ่นแล้วในบ้านพุ่นแล้ว
ไป อ่า
เขาจงสารเขาให้มากิน
ไปหาหยังก่อน
ไปหาเห็ดหาหยังแล้วก็ไปหาข้าวหาแลกข้าวก็เจ้ากินนั่นแหละ
ไป อ่าเคยเคยอดข้าวบ่
เคยแล้วบ่มีเอื้อยบ่มีทางหาบ่มีปัญญาหาให้ลูกกินเนี่ยลูกก็ต้องอดต้องต้มมันให้ลูกกินนะ
อืม อ๋อกินมันแทนข้าวอีก
โดย
แม่น
อ๋อ โดยโดย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ลูกเพิ่นก็กำลังเป็นตารักเนาะจักปีแล้วนี่
โดย นี่บ่สามปี
โดย สามปีเนาะ
โดย
อันผู้น้อยนี่เด้ซะ
สองปีปลาย
สองปีปลายบ่เพิ่นนี่
โดย
อ๋อ คือลูกชายเบิดเลยนี่เนาะ
ลูกชายสอง
โดย ผู้หญิงหนึ่ง
อ้าวผู้หญิงบ่นี่น่ะ
โดย
อ๋อ นึกว่าผู้ชาย <laughs> คิดว่าผู้ชายเนาะ
อืม
อืม ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่ เอื้อยต้องการหยังอยากให้เพิ่นช่วยเหลือ
เอื้อยต้องการว่าอยากได้ มุ้งนี่แหละเอื้อยบ่มี
อ๋อนี่บ่เดี๋ยวเด้อ นี่บ่
โดย
คืออยากได้สังกะสีบ่
โดย
อ๋อโดยโดยโดย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเรือนชานเพิ่นก็เนาะ มุงหลังหญ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทั้งยาค่ะ
เฟืองเนาะบ่แม่นหญ้าซ้ำเนาะ
เออเฟืองแม่นยาเฟือง
อ๋อ นี่เนาะ อยู่กันห้าคนแม่นบ่อยู่นี่น่ะ
โดย
ป๊าโธ่ อันเวลาฝนตกฝนรินมามันบ่ได้รั่วบ่นี่
ฝนตกฝนลิ้นกันนี่แหละมาอยู่ทางพี่แล้วบอลมันหัวก็บ่ได้อยู่แล้ว
อา เนาะพ่อแม่พี่น้องในเฮือนเพิ่นน่ะ อ้าโธ่ อันกี้นี่เอื้อยมาแต่ไสก่อ
มาแต่ขายเห็ด <laughs> โดย
มาแต่ขายเห็ดบ่ อ๋อไปหาเห็ด
หาเห็ดแล้วมาออกมาขายอยู่ข้างบ้านเห็ด
อืมขายเห็ดหยังอะ
เห็ดปวก
ปวก
เห็ดปวกออกบ่
โดย
โดย
อืม โดยโดย ขายได้เท่าไหร่
ยังไม่ได้ขายพอถุงไป
เอาบ่ทันได้ขายซ้ำอ๋อกำลังว่าสิเข้าไปขายเห็ดปวกบ่กินนี่
<laughs> โดย
อ๋อโดยโดย อืมอันเดี๋ยวเราสิมอบเงินให้ สองแสนเนาะเราสิช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเด้อ แล้วก็ ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศ ยู เอส เอ เนาะ ก็ให้เอื้อยขอบบุญขอบคุณเพิ่นเลยเด้อ
โดย
หาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อเอื้อยเด้อ
ขอบคุณหลายๆ ให้ อยู่ดีมีแห้ง อันนั้นผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ให้ ผลโชคผลหมาน ให้เฮ็ดหยังกันร่ำรวย ใจอันนั้น ดีใจหลายๆเพิ่นมาช่วยเหลือเอ้ยน้องมาช่วยเหลือ คนทุกข์ยาก
โดย
ว่าที่นี่พ่อว่าบ่เป็น
โดยโดยเป็นจั่งใดดีมุกดีใจอยู่บ่เอ่ย
ดีหมกดีใจและขอบหมกขอบใจหลายๆผู้ใหญ่ใจดี
เราก็สิช่วยเหลือเอื้อยเบื้องต้นไปก่อนเนาะ
โอ้ย
โดย
ขอบใจหลายๆ
โดยโดย
ดีใจบ่
ให้สุขภาพแข็งแรงผู้ใหญ่ใจดีก็ได้
จนว่ายังบ่ออกเฮ้ย
สาธุให้อยู่ดีมีแรงผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
โดย โอเคเนาะจ้ะเนาะเราก็ สิกลับก่อนเนาะบัดนี้เนาะให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย โดย
จ้ะ
โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเอ้ยน้องก็ได้ ดีมกดีใจหลายๆ
ถ้ามีโอกาสเราก็สิมาใหม่เด้อ
โดย
โดย
โดยโดย โอเคเนาะสบายดี
สบายดี
สบายด
โดยีโดย โทษเด้อ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเรือนชานของเพิ่นเนาะ ก็คือเพิ่นนอนอยู่นี่ห้าคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็หลังคาเพิ่นก็ เพิ่นเอาเฟืองเนาะมาจามๆแล้วก็มุงไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเวลาฝนตกฝนรินก็คือสิ รั่วเนาะเพราะว่ามี นี่เนาะมีปล่องอยู่เนาะนี่ก็ ว้าโธ่ เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาเพิ่นแม่เฮ็ดปวกกัน
ปาติโธ่ เนาะพ่อแม่พี่น้องเรือนชานเพิ่นก็ ผุพังหมดเลยเนาะอ่า
นะเขาก็แนว
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้สิเป็นข้างนอกเนาะ ปาโธ่
เข้าไปแล้ว
ก็เป็นหลังหญ้าเนาะเรือนเพิ่นก็แล้วก็เพิ่นก็เอาไปตั้งไว้หยังเนาะมาขังไว้เนาะ
ต้นไม้ได้เป็นเสา
อ๋อโธ่
แก
เนาะอ๋อโธ่โธ่โธ่น้องเอ้ยพากันอยู่ได้จั่งใดอันนี้เนาะเวลาฝนตกฝนรินมานี่สิบ่สาดบ่นี่เนาะลำบากอีหลีอันนี้เนาะทุกข์ยากอะทุกข์ยากอีหลีเนาะโอ้เป็นตาอีตนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หลายอย่างอยู่ชอบเลย
อ๋อโธ่เนาะพังเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องรอบๆเรือนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าพ่อแสนก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพิ่นก็อาศัยนอนอยู่นี่ห้าคนเนาะพ่อแม่พี่น้องลูกเพิ่นก็สามคนเนาะแล้วก็พ่อแม่เนาะสองคนเนาะอืมโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็ได้ถามเรื่องราวครอบครัวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็ทุกข์ยากพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวน้ำจ้ำปลาเพิ่นก็บ่มีอยู่มีกินเนาะก็อาศัยอยู่เรือนหลังน้อยๆเนาะห้าคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เรือนชานเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมเนาะก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนำกันนั่นแหละเนาะถ้าว่าท่านใดเนาะอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ให้ติดต่อมาหาบ่าวแสนทางเฟซทาง LINE ได้เนาะบ่าวแสนก็สิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนั่นแหละเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวแสนก็สิขอตัวไปก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อสบายดี